กิจกรรมยามเช้าพี่น้องเด็กน้อยๆแดนเซอร์ก็จะมาหาเงินที่ว่า FC มาโอ้แมนไปเก็บขยะ หาเก็บขยงขยะ หาก้นปู ผู้ใดน้อบ่เก็บสาดเมียบ้านนี่ เอายือคือมีโดเรมอน
ของเขาตัว
แอดมินสาวเหตุการณ์ตอนเช้า บักกอดบักฮากูเบิ่งพิกัดเรา88โลมึงไปยังไกลแท้ ไม่ไปมัน88โล
อันรถอัน
บ่หมายถึงว่าไปบ้านมันแล้วก็กลับมางานสินะมัน88โล
ก็สิพากันไปกินข้าวพุ่นก่อน
88โลก็ไปสิ
เขาจะได้ให้เขาย่างไปบ่แม่
เออ
อันนี้ก็สิพากันไปกินข้าวอยู่พุ่นก่อนสิออกไปงาน ไปตามไปยามเล่าเราบ่สบาย มันอยู่ไกลมัน
มันไกลโพด88โลพี่ ตอนเช้าอะค่ะตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอั่งเปาลำเพลิน Official นะคะ
สู้กู อัพคลิปแล้วกูสิวางไหนล่ะ
บอสรุปแล้วว่าถ้าเด็กโกรธแมนบอ
บ่กูอัพคลิปกูอัพแล้วแต่ว่าหมายถึงกูถ้าได้ตั้งแคปชั่น
นี่คือศาสตร์เหรอวะอันนี้ AS หรือ
วางในบุ
ให้เพื่อนพอตัวจริงเขารอเขางามเขาเราไปใส่ให้เพื่อนได้หยอกนะตัวเป็นแล้วคือรอเพื่อนมาจาก
ที่เหลือกับวางสั่นนี่แหละเป็นเห็นตัวจริงก็วางสั่น
อีหยังก็วางได้เกาะ
โอ้
เป็นตัวจริงมันก็วางซะผู้ดีเถอะอยู่ในกล่องคือ
ผู้หาย
ผู้หายเดี๋ยวสั่น
หมอแมนเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาดีใจซื่อๆเขาเจ้าให้กำลังใจเฮาซื่อๆที่จริงเขาอยากย่องว่าตัวจริงคือแหล่แท้
ที่เราคู่เอาคัก
เอา
เพิ่นว่าความจริงกันล่ะเพิ่นว่ามาเห็นตัวจริงแล้วผู้ดีเนาะใจมันรอเนาะว่าสั่นมันเห็นอยู่ในคลิปแต่ผู้หายผู้หาย
เอาตัวจริงกับผู้หาย
เอาผู้หายอีหลีเบิ่งไกลคักหลายมันยืนไปแล้วนะสรดอ
ยังสวยอยู่เจ็บตาดิ
เอากดขยะ
กวดแล้วแล้ว
เอาเรียกเราทีนี้
เอามันกวดได้สมีไหม
อีเลี้ยวออกมาอย่าลืมเอาปลาเผามานำเด้อน่ะลอยน้ำอยู่ใต้เวทีนั่นล่ะเอามาย่างกินเนี่ย
หมูกระทะอยู่ไสสูตอนเช้าพี่น้องบรรยากาศตอนเช้านี่ละน้องๆก็จะมาเป็นเวรนะครับ ผมเป็นเวรกวาดขยงขยะ
เสร็จแล้วจ้า เพราะว่ามันอันนั้น
เป็นเวรตรวจขยะ
เสร็จแล้วพ่อเจ๊
พี่ม่อน วันนี้เดินทางไกลอยู่นะ
ฮะ
42 โล
อุ้ย
ไกลแฮงในชีวิตนี่บ่เคยพ้อเลย ตะลำมานี่ ใจสั่นเลย จะได้จักสิขับรถฮอดง่ายที่นี่เนาะ ก็สิขับจัก 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอ
บ่ได้จอดอยู่สามเที่ยวพุ่นติ
<laughs> เอาบ่ต้องฟ้าวดอก
ไปเรื่อย
ๆ แม่น บักกดชวนไปเฮียนก็ไกลโพด 88 โลพุ้นห่างจากงานนั่น
เอา 40 โลก่อนจ้า
โอ้ย กดเอ้ย สักจัก 30 ก็ไคแน่ พี่ก็สิไปอยู่
ครับผม
ลงโฆษณาก็บ่ได้ นี่ยังเหยง
สารมากก็เลยเมื่อยอาย
ไปอาบน้ำใส่อะ ตามาเหลี่ยมดีเถอะ ตามาเหลี่ยมดีเถอะ บ่ได้นัดกันเนี่ยครับ ผมไปส่วนตัว รถส่วนตัว แม่นครับ ถ้ามีรถบัสกะพุ้นละ อาบน้ำแล้วพุ้น 7-8 โมง เวลาปกติ ไปทางไหนเนาะครับ โอเคครับ ตามที่มีแนวห่อ
ตอนเย็น ยาวๆ ยาวๆ
ฮะ
เก็บจังซี่กันนะครับ เก็บบัตรจังซี่บ่ข้างใน
ผมบ่รู้ครับ งานต่องานเด้ หมอลำบ่รู้ล่วงหน้าว่าสิเป็นงานอีหยัง แม่นครับ ไปฮอดหน้างานจั่งรู้ บางทีก็ว่าบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นเล่นอยู่ไส แม่นครับ อีหลีเด้ แม่น ต้องเช็คมื้อต่อมื้อ โอ้ย ว่าแม่นรถเจ้าของลงมาข้างหน้าซั่นดอก มาแม่นต่อบ่ได้ รถทีมงานจูดี้ ไลฟ์สด อีหยังนั่น
ลืมของ
โอ้ย ที่มันย่างไกลให้ กะสังกะสีมีใส่ก็อ้อมเบิดแท้ๆ สิให้หมอลำไปจอดข้างหลังแน่นอนว่าบ่
สมมุติอ้อมไปกอไผ่
ก็แม่น นี่ว่าแม่นเขาตำรถข่อยหรอบ่ นี่รถพี่เปาอยู่หน้ารถบัสพอดีนะครับ ชมพู่ได้หยังกินนั่น
ปิ้งกบ
อุ๊ย อย่าว่าเถาะ
อยู่นี่ ตัวโรเบิร์ตไป
อุ้ย ปิ้งกบไปไหม พี่บ่กล้ากิน พี่กินบ่เป็น
อันนี้มาไล่ไข่เนี่ย
ปิ้งกบกับส้ม
อยากเลยจะไปแก่เด้อพี่เด้อ
ปิ้งกบเหรอ แกจะเสร็จแล้ว ชุดนี้เอากุญแจมาก่อน อ้า กล่องพี่น้องจะใส่นิดนึง พอแล้ว ไปไหนปิ๊กยังเซียล โอ้ย ว่าเป็นรถฮอตดีฮะ เอ้ย ไปรถจีนตัวเอง
โอ้ย บ่ได้เป็นบาทที่อีขลาดสตาอีกระดิ่งคือปลาดอก
ไปเบิ่งอันร้านค้ากระดุยมีหยังอีส แม่ได้หยังกิน ปิ้งตับบ่ เฮ้ย นี่ล่ะ หนูไปเบิ่งเนี่ย สวัสดีค่ะ หาเบิ่งแนวอีทก่อน คือมีปิ้งตับบ่
มี มี มี
ฟ้าวไปเด้อมื้อนี้ทางไกล มันสิบ่มีเวลานอนเด้
40 โล
แม่เพิ่นฝากเฮากินมาให้
มันไกลแฮงเนาะ มื้อแลงเนาะ ตั้งแต่ที่ลำมานี่ไกลแฮง มื้อแลงนี่แหละ
ครับ ไปเยี่ยนี่ว่าเราสิเก็บบ่บ่
ไม่จักบาทครับ อุ่นไฟก่อนนะครับ
โอเคครับ จะซื้อเพื่อเด้อ กินแต่เจ้าของพอ อันซื้อเพื่อแล้วมันสิ นั่น โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ